ความเดิมตอนที่แล้วใน Transformers Prime
การดาวน์โหลดข้อมูลของไออาคอนอาจไม่สำเร็จ แต่เราควบคุมพิกัดทั้งสี่ที่ถอดรหัสจากเรือได้แล้ว
หากเรามีโอกาสที่จะฟื้นฟู ไอ อาร์ Relic ได้ก่อนที่พวกดิเซปติคอนจะทำ เราจะต้องแย่งทรัพยากรของเรา
การส่งเหล่าสควอดรอนออกไปทำให้เราสามารถติดตามพิกัดทั้งสี่ได้พร้อมกัน
ข้าจะเดินทางไปที่แอนตาร์กติก และเหล่าสหายข้า ขอให้เจ้าทำตามภารกิจของตัวเอง
นี่เจ้าพูดจริงเหรอ วิลแจ็คไม่ใช่ลูกทีมแต่เป็นนักเลง
วิลแจ็คเป็นนักรบที่มีความสามารถ จะเป็นการดีหากเจ้ารับเขาเป็นพันธมิตร
บอสบอกว่าเจ้าอยากได้คนช่วยเหรอ
รู้ไว้ด้วยนะว่าออปติมัสอยากให้มีคนมาควบคุมคนอย่างเจ้าสักคนจริงๆ
ข้าไม่ออกนอกลู่นอกทางแน่คุณหมอ
อย่ามาเรียกข้าว่าหมอนะ
เอางั้นก็ได้ คุณพี่
เฮ้ย
แล้วตอนนี้ทีมพรามกำลังติดตามไออาคอนเรลิกทั้งสี่อย่างนั้นเหรอ
เฉพาะทั้งสี่ที่เปิดอยู่
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
เมกาตรอนยังควบคุมฐานข้อมูลไออาคอนทั้งหมด เราต้องรู้ว่ามี relic เหลือกี่แห่งและดิเซปติคอนมีอาวุธร้ายแรงอีกแค่ไหน
งั้นก็โอเคหมอข้าช่วยเอง
เอ้ยข้าไม่ได้ชื่อหมอและข้าไม่จำเป็นต้องให้ใครช่วยด้วย ข้าได้แสดงความกล้าไว้ในศึกไซเบอร์ตรอน
โอ้ข้าโชคดีที่ได้อยู่กับคุณพี่ เพราะเราเจอของดีไล่มาแล้ว
สาวเวฟ
หัวหน้าทีมสื่อสารของมันเหรอ
มันตามพิกัดเดียวกันมาน่ะ
เจ้าหาที่จับดีๆได้เลย
เจ้าจะโยนเราลงไปในสุสานหรือไงกัน
อะไรอ่ะ
เลเซอร์บีกยานตรวจตราของซาเวฟ ตามมันไปวิลแจ็คซาเวฟจะใช้โดรนหลอกให้เราหลงทาง
ข้าชอบการหลอกล่อนะ ผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าแล้ว
นี่ไม่ใช่เวลาล่านะ ไปแล้ว งั้นเราไปหาซาเวฟว้าวว้าว นี่เจ้าทำอะไร วิลแจ็ค เฮ้ยวิลแจ็ค
เห็นไงล่ะไอ้อ่อนเฮ้ย
เจ้าทำได้ โอ้
โถ่เอ้ยแค่โดนนิดเดียวเอง
ถ้าหากเจ้าตามซาเวฟไปตามที่ข้าบอกแล้วก็
งั้นเจ้าโดรนนั่นก็คงไล่จิกเราไม่เลิก
ช่างเหอะเราต้องไปให้ถึง relic โดยเร็วที่สุดนะซาเวฟอาจจะไปถึงแล้ว
เจ้าโดรนนี่ขยับไม่ได้แล้ว ถ้าอยากจับมัน เราต้องเช็คดู
คิดดูใหม่นี่เราเดินหรือขับอะไรอยู่ วิลแจ็คระวังด้วยเลเซอร์บีกเป็นหูเป็นตาของซาเวฟ
คงไม่ใช่แล้วมั้ง
ระบบทำงานใช้ได้แต่ออฟไลน์อยู่ แต่เห็นได้ชัดว่าพวกเรายิงตัวรับภาพและเสียงเสียหายไป
ซาเวฟคงต้องหาของเล่นใหม่
ชัยชนะเล็กน้อยนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำนะ
เดี๋ยวก่อนคุณหมอ
ฮะเฮ้ย
การถล่มเจ้านี่เป็นไปตามแผนเดิม
เออ หมายความว่ายังไง
ไม่นานซาเวฟต้องมาตามหาลูกน้องของมัน ให้มันเจอกันกลับไปฐานเราจัดระเบิดติดไปหนักๆเลยพอซาเวฟเข้าไปถึงปุ๊บก็ดึงสลักและตูม
เราจะติดระเบิดจิ๋วๆไปทำไม ก็ในเมื่อเรา จัดหนักให้มันได้ ติดไวรัส ติดตั้งให้ส่งจากเลเซอร์บีกไปยังซาวเวฟ แล้วจากนั้นก็ตรงไปที่ mainframe ของยานบินดิเซปติคอน มันจะส่งข้อมูลข้างในรวมทั้งฐานข้อมูลไออาร์คอนทั้งหมด ให้เรา
ฟังดูยุ่งยากนะเราต้องรีบ
ออปติมัสจะเห็นด้วยการเสียเป้าหมายหนึ่งเพื่อให้ได้ที่เหลือ เป็นความเสี่ยงที่คุ้ม
แล้วเจ้ามีคนที่สามารถทำแผนนี้ได้ไหมล่ะ
อืม ไม่ใช่เรา ข้าต้องให้คนช่วย ราฟาเอล เรามีสถานการณ์ ถ้าเจ้าเขียนโค้ดไวรัสได้ สแกนเนอร์ของข้าจะอัปโหลดข้อมูลลงสคริปต์ของไซเบอร์ตรอน
ฉันทำได้ แต่ถ้านายอยากซ่อนไวรัสจากพวกมัน ต้องมีตัวหลอก แบบว่าไวรัสอีกตัว
หรือบางอย่างที่ง่ายกว่านั้น
ตัวหลอกก็คือสิ่งที่มันหาเจอแต่ไม่ระเบิด
ใช่แล้ว
เอาระเบิดของข้าไปทำให้มันด้านซะได้นะ
รอเดี๋ยว ระเบิดในเลเซอร์บีกในซาเวฟอีกทีเหรอ ยังกับไข่ยัดไส้อะ
อะไรนะ
ก็ไข่เจียวยัดไส้ผัก แล้วก็เออเออช่างเหอะ
แล้วเจ้าจะไปไหนกัน
ถ่วงเวลาไง แล้วก็นะ อาจจะได้เรลิกด้วย ของหายเหรอ แบบนี้มันแน่ เย้ย เฮ้ย เฮ้ย ยา เฮ้ย อะ อะ อะเยอะอะ เฮ้ย เฮ้ยอะ อะ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอไม่เห็นเก่งอย่างที่หวัง
ราฟาเอล ข้าติดตั้งตัวส่งสัญญาณเรียบร้อยแล้ว ถ้าเจ้าพร้อมแล้ว ข้าจะเข้าระบบออนไลน์ของมัน ให้เจ้าถ่ายโอนข้อมูลไป
จะสั่งเสียอะไรไหม ดีปลงแล้วสิท่า
ราเชตไวรัสพร้อมแล้วกำลังอัปโหลด
เออ ราฟาเอลไปถึงไหนแล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว่า
วิลแจ็คข้าบอกว่าอย่าเรียกข้าหมอไง
ข้าขอโทษ
อะไรเจ้าอยู่ที่ไหน
เออ ข้าว่ามีเวลา สองนาที
ไม่หรอก วิลแจ็คจะเป็นยังไงบ้าง วิลแจ็ค ราฟาเอล
ใกล้เสร็จแล้ว เจ๋ง
บ้าเอ้ย โอ้ย โอ้ย ซาวเวฟติดกับเราแล้ว วิลแจ็ค ให้ตายสิ
ระเบิดพลังคลื่นเสียง สร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ของดิเซปติคอนเพื่อเสริมพลังทำลายล้างของคลื่นเสียงซาเวฟวันนี้จะทำงานได้ดีมาก ไม่เหมือนเจ้าเดดวิงที่ทำให้เราสูญเสียเกราะเอเปกให้กับสตาร์สครีม แต่เรายังมีพิกัดที่ถอดรหัสได้อยู่อีกสองที่ และข้ามั่นใจว่าน็อกเอาท์กับข้า
นี่ท่านรู้ไหมพวกออโตบอททำอะไรกับข้านะ
เจ้าได้ relic มาไหม
ไม่ครับท่าน
งั้นจงแสดงความมีประโยชน์ของเจ้าที่มีกับข้า ด้วยการตรวจเรเซอร์บีกคุณหมอ
วิลแจ็ค
โอ้ย ก็แค่พักสักงีบหนึ่ง เออ เลยติดต่อไม่ได้สักพัก
มีอะไร
น่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ ระเบิดเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้อฉลาดมาก น็อกเอาท์ เจ้าเอาระเบิดไปจัดการให้ถูกต้องด้วย
เฮ้ยว้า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 ยเฮ้ย
ซาเวฟ ถ้าเราต้องการรักษาความได้เปรียบต่อพวกออโตบอท การถอดรหัสฐานข้อมูลไออาคอน ต้องทำให้สำเร็จเป็นเรื่องแรก
ราฟาเอลเปิดทางเชื่อมด้วย ข้าแนะนำให้เจ้ากลับไปที่ฐาน เจ้าควรได้รับการตรวจสอบนะ
สิ่งที่ข้าต้องการตอนนี้คงเป็นแค่น้ำยาเชื่อมเหล็กเชื่อสิยาลำนี้ควรได้รับการซ่อมมากกว่าข้าเยอะ
ฟังนะวิลแจ็ค ข้าอยากจะ ขอบคุณที่เจ้า ช่วยข้า
เจ้า ไว้เจอกัน แรชเชต
แรชเชตมาสิ
ฐานข้อมูลไออาคอนเหรอ
โหลดมาที่ mainframe เราแล้ว
<laughs> ราฟาเอล เจ้านี่มันช่างอัจฉริยะจริงๆ
โอ้เชื่อข้าสิ ซาวเวฟจะถอดรหัสไปยังพิกัด relic ที่เหลือได้แน่นอน
ใช่ พวกเราโชคดีที่เขาอยู่ข้างเดียวกัน ท่านเมกาตรอน
แล้วก็ช่วยซ่อมกระจกหน้าให้เขาด้วยเข้าใจไหม
อืม
บัคเฮดกำลังมาแล้วล่ะ
ข้าอยากจะบอกข่าวเขาแล้วละ ฮะ ไม่นะ